อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูมุสลิมินเจหลงในวิชาภาษาอังกฤษ Welcome to English class. This is Unit 1 and Lesson 5. My name is Muslimin. So today we are going to study in lesson 5 on page 18 to 21 วันนี้นะครับก็จะเป็น lesson ที่ 5 นะครับ ในหน้า 18 ถึง 21 นะครับ วันนี้เราจะหลายหน้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการทำแบบฝึกหัดนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประเมินนะครับ ว่าเราได้เรียนบทที่ 1 เนี่ยเราเรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเราไปเฉลยนะครับแบบฝึกหัดเมื่อของครั้งที่แล้วก่อนนะครับแบบฝึกหัดในหน้า 16 นะครับมีอะไรบ้างนะก็คือในหน้านี้เนี่ย complete นะครับก็คือให้เติมคำให้สมบูรณ์นะครับ โดยเอาคำที่เขาให้มานะครับ ข้อที่ 1 นะครับข้อที่ 1 I am Sam นะครับ ตรงนี้ตอบว่าอะไรใช่แล้วครับ ตอบว่า hello hello นะครับ I am Sam ต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ number 2 Hi what's อะไรตรงนี้นะครับ what's อะไร name ข้างหลังนะครับถูกต้องครับ what's your name ต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 นะครับname is Bob ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น my ถูกต้องครับ my name is Bob ฉันชื่อ Bob นะ แล้วก็ is Tina แสดงว่าแนะนำอีกคนหนึ่งนะครับ แนะนำอีกคนใช้ this is Tina นะครับ ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ nice to meet you นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็สุดท้าย nice to meet you too นะครับเติมคำว่า nice นะครับต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้า 18 นะครับ หน้า 18 ก็หน้านี้มี 2 ข้อย่อยนะครับ ข้อ A กับข้อ B นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อ A ก่อนนะครับ ข้อ 1 ใหญ่นะครับว่าให้ทำอะไรนะครับ นี่เลยนะครับก็คือ read and match นะครับ read and match นะครับก็คือเดี๋ยวครูจะอ่านชื่อนะครับตัวละครในเรื่องนะครับในบทที่1นะครับว่ามีใครบ้างนะครับจากนั้นเนี่ย ให้นักเรียนจับคู่ว่า คนไหนนะครับชื่ออะไรนะครับทีนี้ คนแรกนะครับคนแรกเริ่มจาก ฝั่งซ้ายนะครับชื่อ Bill นะครับไม่ใช่ชื่อของคนแรกนะครับแต่ว่าชื่อมันสับเปลี่ยนกันอยู่นะครับสลับที่กันอยู่ เดี๋ยว หลังจากที่ครูอ่านชื่อเสร็จนะครับกิจกรรมของนักเรียนก็คือโยงชื่อภาพกับชื่อตัวละครให้มันถูกต้องนะครับ คำแรกนะครับตรงนี้ชื่อแรกนะครับก็คือ Bill นักเรียนอ่านตามครูเลยครับ Bill ต่อไป Tina Tina ต่อไปนะครับ คำที่สามนะครับ Jim Jim คำที่สี่นะครับ Jenny Jenny ชื่อที่ห้านะครับ Sam Sam ชื่อสุดท้ายนะครับ Sue Sue นะครับ หลังจากนี้นะครับนักเรียนให้นักเรียน โยงเส้นนะครับจับคู่ ชื่อตัวละครกับภาพนะครับให้ถูกต้องแล้วนักเรียนจะรู้ได้ไงว่าใครชื่ออะไรนะครับ ในนี้เนี่ยมันก็จะ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับมันจะ มีชื่อทุกคนนะครับที่เราเรียนผ่านมานะครับเราย้อนกลับไปดูเลยนะครับย้อนกลับไปดูเลยที่เขาทักทายนะครับ Hello I am Bill Hello I am Tina What's your name This is Tina อะไรพวกนี้นะครับ แต่ละภาพการ์ตูนตรงนี้มันมีชื่อหมดเลยนะครับเราย้อนกลับไปดูนะครับ เนี่ยก็จะยกตัวอย่างมาให้นะครับเนี่ยผู้ชายคนนี้นะครับชื่อบิลนะครับเราก็โยงเส้นไปนะครับ เราย้อนกลับไปดูเนี่ยเห็นไหมครับหน้านี้เขาทักทายนะครับเนี่ยผู้ชายใส่แว่นนะครับชื่อใส่แว่น ผู้ชายเนี่ยมันจะมี3คนนะครับก็คนแรกชื่อบิลแล้วนะครับคนที่2เนี่ยคนนี้ ผมจะหยิกนะครับแล้วก็คนสุดท้ายใส่แว่นนะครับผู้หญิงก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับผู้หญิง3คนคนแรกผมสั้นนะครับผม คนที่2เนี่ยจะมัดผม จุกข้างหลังนะครับแล้วก็ คนที่3เนี่ยจะเป็นผมเปียนะครับดังนั้นผู้หญิงจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน นะครับผู้ชายก็ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเราสังเกตดูให้ดีว่าลักษณะเป็นยังไงแล้วก็แต่ละคนชื่ออะไรนะครับเราไปดูในบทสนทนาเลยครับ Hi I'm Sam สวัสดีฉันชื่อแซมนะครับผู้ชายใส่แว่น นะครับให้นักเรียนไปย้อนไปดูเองนะครับ แล้วก็หน้านี้ด้วยนะครับ ก็จะครบพอดีเลยนะครับ6คนนะครับ อันนี้คนที่7ก็คือซ้ำกันนะครับก็คือ this is Bill ก็คือนี่คือ Bill Bill ก็คือ Bill จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ listen and match นะครับอันนี้ก็คือจะให้นักเรียนนะครับฟังซาวนะครับจาก ในคลิปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ข้อความนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ let's go.
Track 4.
B. Listen and match.
What's your name? What's your name? This is Tina. My name is Bill. Nice to meet you. Hello, I am Jim.
อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งคุณจะ stop นะครับ stop ช้าๆนักเรียนก็กด stop ได้นะครับในคลิปของนักเรียนเนี่ยนะครับ
Track 4.
B. Listen and match.
What's your name?
Track 4.
B.
What's your name?
What's your name นะครับ What'sอยู่ตรงนี้นะครับ your name your name อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็จับคู่นะครับ ต่อไป
This is Tina.
This is Tina นะครับ This is อยู่ตรงนี้นะครับ Tina อยู่ตรงไหนนะครับจับคู่ดูนะครับ
My name is Bill.
My name is Bill นะครับ My name is Bill นะครับ แล้วก็
Track 4.
My name is Bill. Nice to meet you.
แล้วก็ nice to meet you นะครับ nice to แล้วก็ meet you อยู่ตรงไหนนะครับหาเจอ
Hello, I am Jim.
แล้วก็สุดท้ายก็คือ hello I am Jim นะครับลองจับคู่กันดูนะครับ ต่อไปนะครับ หน้านี้นะครับหน้า19นะครับหน้า19จะมีข้อ C นะครับก็คือ ผู้ชายผมหยิกนะครับเมื่อกี้ชื่ออะไรเมื่อกี้นะครับ Hello what's your name สวัสดีคุณชื่ออะไรครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือให้เติมชื่อตรงนี้นะครับเป็น ชื่อของนักเรียนเองนะครับ My name is แล้วก็ข้างล่างก็วาดรูปนะครับวาดรูป ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็วาดรูปนะครับวาดรูป ต่อไปข้อ D นะครับก็คือเป็น role play นะครับก็คือเป็น กิจกรรมบทบาทสมมุตินะครับบทบาทสมมุติตรงนี้เนี่ยก็ให้นักเรียนฝึก ตามที่นักเรียนเคยฝึกก่อนหน้านี้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ ถ้าฝึกแล้วก็ไม่ต้องฝึกแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทีนี้ ก็หน้านี้นะครับหน้า20นะครับข้างบนเป็นการ write the words นะครับก็ให้นักเรียนเขียนนะครับคัดลายมือให้สวยนะครับตามเขาเลยนะครับ มันจะมีบรรทัดแล้วก็ครึ่งบรรทัดที่เป็นเส้นประนะครับนักเรียนเขียนให้ เหมือนกับเขานะครับให้เหมือนกับเขาเลยนะครับอันไหนที่ เต็มบรรทัดนะครับอย่างเช่น ตัว L เนี่ยจะเต็มบรรทัดนะครับตัว O ครึ่งบรรทัดนะครับนักเรียนก็พยายามเขียน ให้ดีนะครับเขียนให้ดี เขียนนะครับเขียนคล่องครับตรงนี้ เขียนซ้ำกันนะครับเนี่ย สองครั้งนะครับคำละสองครั้ง นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้จบหมดทุกอย่างแล้วนะครับใน unit ที่1นะครับเราก็มาทำแบบทดสอบกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยก็จะต่อ Unit 2นะครับขึ้นหน่วยที่2ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับข้อที่1นะครับถามว่าถ้านักเรียนต้องการทักทายและแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จัก ควรพูดอย่างไร แนะนำตัวเองนะครับ ต้องการทักทายและแนะนำตัวเองนะครับสองอย่างนะครับทักทายกับแนะนำตัวเองต้องพูดอย่างไรนะครับ A Hi 2 B I'm Sue C Hi I'm Sue ก็นักเรียนกากบาทนะครับ cross the answer ข้อที่2นะครับเมื่อเพื่อนทักทายและแนะนำว่าเขาชื่ออะไรแล้วนักเรียนจะทักทายตอบและแนะนำตนเองต่อเพื่อนว่าอย่างไรนะครับ หลังจากที่เพื่อนทักทายแล้วก็แนะนำชื่อนักเรียนก็จะทักทายตอบนะครับแล้วก็แนะนำชื่อของเราตอบนะครับเราจะต้อง ต่อเพื่อนว่าอย่างไรนะครับข้อ2ข้อ A นะครับ hello B hello I'm Jenny ส่วนข้อ C นะครับ hello how do you do ต่อไปนะครับข้อที่3ถ้าต้องการถามชื่อเพื่อนถามชื่อเพื่อนนะครับประโยคไหนถามชื่อเพื่อน A what's your name B what's my name ข้อ C นะครับ what's the name นะครับ นักเรียนเลือกข้อที่ถูกนะครับ ต่อไปนะครับหน้า 21 นะครับหน้าสุดท้ายของวันนี้นะครับเรามาดูละข้อนะครับข้อ 4 นะครับ ประโยคที่ใช้ทักทายและแนะนำตัวเองที่ถูกต้องคือข้อใดนะครับ ทักทายและแนะนำตัวเองนะครับ อันไหนถูกนะครับ1 Hello I Tina ข้อ B Hello I am Tina C Hello Tina ข้อไหนถูกนะครับ ข้อ 5นักเรียนต้องการแนะนำจิมให้รู้จักกับบิล นักเรียนควรพูดว่าอย่างไร แนะนำจิมให้บิลนะครับ A I am Bill. B This is Bill. C This is Jim. แนะนำจิมให้บิลนะครับ อย่าสับสนนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 เมื่อบิลได้รับการแนะนำให้รู้จักกับจิม แล้วทั้งสองคนจะทักทายกันอย่างไร เมื่อคนที่ 3 รู้จักกับคนที่ 1 สองคนจะทักทายอย่างไรนะครับ A บิลจะตอบว่า nice to meet you ส่วนจิมจะตอบว่า nice to meet you ตอบเหมือนกันเลย B บิลจะบอกว่า nice to meet you จิมก็จะตอบว่า nice to meet you too ข้อ C นะครับบิลจะบอกว่า nice to meet you too ส่วนจิมก็บอก nice to meet you ข้อไหนถูกนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ What is ตรงนี้นะครับเติมอะไรนะครับสองคำแล้วคนที่ตอบตอบว่า my name is Bill นะครับคำที่หายไปคืออะไรนะครับข้อ A your name ข้อ B name your ข้อ C นะครับ my name ข้อไหนถูกนะครับ ต่อไปข้อ 8 นะครับ A บอกว่า nice to meet you B ตอบว่า nice to meet อะไรนะครับ A you เฉยๆนะครับ B you too ไม่มีคอมมานะครับ C you too มีคอมมานะครับ อันไหนถูกนะครับมาดูข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ประโยคในข้อใดมีความหมายเหมือน My name is Jenny ข้อไหนความหมายเหมือนเลยเหมือนกับคำว่า my name is Jenny. A I am Jenny ข้อ B This is Jenny ข้อ C นะครับ Your name is Jenny ข้อไหนเหมือน ข้อสุดท้ายนะครับข้อ 10 นะครับ A นะครับบอกว่า Hi, I am Jim. What จุดจุด name เติมอะไรนะครับตรงนี้ A นะครับ What is my ข้อ B นะครับ is your ข้อ C นะครับ is เฉยๆนะครับนะครับนักเรียนทำดูนะครับเลือกข้อที่ถูกนะครับ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันนะครับ นักเรียนก็หยุด stop นะครับ stop แล้วก็ทำทีละข้อนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again unit 2 นะครับ เจอกันใหม่ unit ที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้ก็ bye.